เอาคำนวณให้สดๆเลยเนาะ
12 1226บอก
ครับ
แม่นค่ะ
1226เลขสี่ตัว
โอ้มาถึงสองตัวเด้อเลย
หืมมาถึงสองตัวว่าซั่นพอแล้วว่า
ตามกันมาอ่อนตอนอ่อนตอนมาอีกแล้วเลย
มื้ออื่น วันที่เท่าไหร่ที่5
อ่า
เรียกว่าสามมันสิมาล่างเด้อ
บ่เป็นหยังให้มันมาโลดพ่อบอก
สามมาล่าง
มีเด่นจักตัวพ่อขจร
เด่นสามร่องเกียรติบ่พอ
เด่นสามเด่นสามร่องเกียรติ เด่นสามร่องเกียรติ เอ้าแม่มึงเอ้ยเนี่ยมันสิบ่มาเป่าซะบ่
บ่รู้นำแล้ว จับคู่มีจะคู่แล้วพอ
เดี๋ยว
เท่านั้นบ่พอ
ครับเอาหาคู่
หาคู่
สามตัวบ่ให้
สามตัวบ่ให้ตัวเน้นตัว77บ่
บ่ให้ที่ตัว77
วงกลมให้แน่พอ
<laughs> บ่ให้เน้นที่ตัว77
ครับขีดเส้นใต้ก็ได้ วงกลมเลยก็ได้ วงกลมไปที่
เน้นตัวเดียวเด้อ
เน้นตัวเดียว
วงกลมตัวใดพ่อขจรเว้าพี่น้องฟังแหน่
เดี๋ยวครับ เอาวัน76 74ตัวนี้เอาไง เอาละเอาตัวนี้ละ เอาไปไหลกับเปียงไหล
มีตัวใดนะครับพ่อขจรเอาข้ามโขงเที่ยวลาวพ่อขจรนะครับมัน
ครับวิ่ง3ร่อง7ครับเรียกวิ่งเด้อ
ครับ
เฉพาะตำเล่าเฮา ผ้าเที่ยวเล่า
ครับ
จับคู่เน้นไปที่6
63หรือ36
36 อุ้ยปากนี่ก็มาตัวเดียวกันละเนาะ
ครับ อ่า
สร้างหัวมันเถอะ
ครับ
39เป็นตัวร่องครับ
36 39บอกว่า
ครับ36 39แต่เฉพาะตัวสำคัญมัน
ครับ
อันต่อไปก็มี37
ครับ
47
37 47
77
77
หาชุด
ชุด เน้นไปที่ตัวใดก็พอ
เน้นไปที่36
36เม็ดเดียวบ่พอ
เม็ดเดียวตัวเน้นครับ
เน้นตัวเดียว มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์หรอพอมัน
เต็มร้อยคือเก่า
เต็มร้อย
ถ้ามันมามันต้องเข้า
มันมาต้องเข่ามันบ่พอ
เอาเบอร์โทรใส่เรานำนี่
แล้วก็บ่ได้ต้องกลับพร้อม
ครับ เบอร์โทรตัวใดก็เฮ้อพอ
084
0 8 4
586
5 8 6
60
6 0
37
3 7เบอร์โทร
ถึงสิมาเบอร์โทรศัพท์นี่บ่จักแล้ว
สิมาอยู่บ่พอ วิ่งนี่เป็นไงพ่อวิ่ง
ห้วยวิ่งบ่พลาดเด้อครับ บ่พลาดจักเที่ยเด้อวิ่ง
ครับ
มามื้อใดก็มื้อนั้นล่ะวิ่งคันสนใจเลขวิ่งนี่โยนเอาตัวเดียวโลด
ตัวเดียวตัวใดล่ะพ่อ
<laughs> ตัวเดียวก็คือ6
หืม
โอ้ตัวเดียวก็คือ3เป็นตัวเน้น
ครับ เรียนสาม
เน้น3
สามจังไดก็ต้องมา
3มาแน่
ครับ นี่
เฉพาะตำเล่าห้อง3มาแน่ครับ
เป็นตามาน้ำกันบ่ครับตัวร่องล่ะพ่อ
คิดว่าต้องมา
ครับ
ครับ36นี่มาแท้
พาพี่น้องข้ามโค้งไป
ครับคันบ่ 36กับ37 39เท่านั้นเลขป้องสิไป
ครับไปกินตำลาว
นี่เท่านั้นเฉพาะตำเล่า
ขี่ยังไปล่ะพ่อ
เอาอย่างนี้จังสิเข้า
เฮ้ยข้ามขัวสั้นบ่
<laughs> เอาซาเล้งข้ามสะพานไปรถเนาะ
เออ
<laughs>
ครับ กินตำลาว
ซาเล้งก็ 377โอ้
เออ กินตำลาวพระขจรนะครับ
ครับไปซาเล้งเด้อพ่อพาเอาซาเล้งขาดไป อยู่หันละ
เสียงโทรศัพท์เข้าแล้วพี่น้อง
บ่แม่น อันนี้แท็กซี่ดอกมันโทรมามื้อละ10เที่ยพุ่นล่ะ
ตำลาวพ่อขจร
ครับ
วันที่5
ปิดไว้ซะก่อนก็ได้พศ
เอาข้ามโขงเที่ยวลาวพ่อขจรนะครับ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ของพ่อ
เต็มร้อยคือเก่าครับ
เต็มร้อย
มั่นใจเต็มร้อย
แม่นบ่พ่อตรวจเบิ่งก่อน
วิ่ง3รอง7 3 6 3 9 3 7 4 7 7 7จบ
จบ
ถูกต้อง
<coughs> หันมา
หันมาบาดนี้พ่อ
ต้อง เอาพ่อแม่พี่น้องผ้าต่ำเล่าเด้อผ้าขามเล่าขามโค้งไปมือ
ครับ
พุ่นละขามเวียงจันทน์พุ่นละไปเบิ้งหม่องมันออกเลย มันจะออกมืออื่นนี่ตัว
ข้ามโขงเที่ยวลาว พ่อขจร
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พ่อขจรมื้อนี่
เต็มร้อยครับเต็มร้อยคือเก่า ร้อยเต็มร้อยก็
ตัวไหนเต็มร้อยครับ
3แล้วก็36
มั่นใจ100%ติ
ครับกันวิ่งเน้นๆก็วิ่ง3
3เม็ดเดียวติพ่อขจร
ครับ3เม็ดเดียวก็ได้
ชุดนี้นี่
ตัวร่องก็คือ7
ชุดนี้ข้ามโค้งได้แน่นอนเนาะ
ครับ
พอแล้วครับ
เอาลงแต่
เอาลงก่อนก็ได้
ขี่ซาเล้งไปรวดๆเลยบ่พ่อขจร
เอาซาเล้งไปเลย
ครับ
ไปให้ถึง
อัดกันไปโลดเฮา
อาจเป็นไปรถติ
พาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นไป
ครับ
ให้ว่างวดนี้นี่มืออื่นนี่มักคักมันบ่พ่อขจรชุดนี้
ครับ
วันที่5นะครับข้ามโขงเที่ยวลาววันที่5
บ่
พ่อขจรมั่นใจ
มั่นใจที่สุดก็คือ36
ครับ
พ่อมีจักคู่จักหางก็พ่อ
มีแค่หามีแค่หาเม็ดเด้อครับเด้อ
อ่านให้เพิ่นฟังแหน่จ้า
ครับมี36เป็นตัวเน้น39เป็นตัวร่อง ตัวกันก็คือ37 47 77มีเลข5ชุดครับ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พ่อ
มันใจเต็มร้อยคือเก่า
เต็มร้อยเหมือนเดิม
คนบ่ขาดร้อย
เด่น3รอง7แม่นบ่พ่อ
ครับ
เอาขอบคุณพ่อขจรหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทุกผู้ทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามก็เบิ่งเอาเบอร์ใหม่เด้อครับเบอร์โทรกันสนใจก็โทรมาตามเบอร์ใหม่นั่นล่ะครับ